ก่อนดูหรือหลังดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่กดแล้ว ขอให้คุณนั้นได้ไปอวกาศ ให้สวัสดีสาวน้อย สนใจฉันหน่อย ฉันอยู่นี่ไงสนใจฉันหน่อยสิ Nope. จะไปไหนฉันตามไปทุกที่แหละไม่หยุดหรอก
เอ้ยเดี๋ยวก่อน เฮฟวี่มีแอปเจ๋งๆอยากมานำเสนอด้วย อยากมีภาพวอลเปเปอร์เจ๋งๆบนเครื่องมือถือหรือไม่เฮฟวี่ขอนำเสนอ Knock Lucky แอปนี้สามารถหารูปภาพเคลื่อนไหวเจ๋งๆที่เพื่อนๆชอบมาเป็นหน้าจอเรียกเข้ามือถือได้ด้วยเนอะภายในแอปมีวอลเปเปอร์ที่คมชัดมากมายหลากหลายฮิตๆให้เพื่อนๆได้เลือกใช้ได้ตามใจชอบที่เพื่อนๆชอบได้เลยเนาะ
เอ้ยไหนขอดูหน่อยสิ
สามารถตั้งค่าวอลเปเปอร์เคลื่อนไหวจากภายในแอปมาเป็นวอลเปเปอร์บนมือถือได้ สามารถตั้งค่าวิดีโอจาก TikTok หรือ Instagram และอัพปั๊มบนมือถือมาเป็นหน้าจอหลักหรือหน้าจอล็อกบนมือถือได้ด้วย เมื่อเพื่อนๆตั้งค่าเสร็จแล้วจะเป็นโหมดมีเสียงสามารถไปศูนย์กลางการตั้งค่าเพื่อปิดเสียงวอลเปเปอร์ได้ด้วยเนาะ แต่มือถือบางรุ่นอาจไม่สามารถตั้งค่าวอลเปเปอร์ล็อกได้เนาะ มีทั้งระบบ Android และ iOS มีอัปเดต anime สนุกๆให้เพื่อนๆดูด้วย และมีเรื่องเปิดตำนานจอมมารที่ดูได้เฉพาะในแอป Knock Lucky เท่านั้น เพื่อนๆยังสามารถสร้างวอลเปเปอร์ 4D ของตัวเองภายในแอปและแชร์ลงไปในชุมชนได้ด้วย นี่แชร์ สามารถโหลดแอป Knock Lucky ได้ใน App Store หรือ Google Play ได้แล้ววันนี้ เป็นแอปฟรีไม่เสียตังค์เลยสักสลึงเดียว
เฮ้ยแอปเจ๋งมากโหลดมาใช้ดีกว่าโหลดมาใช้ดีกว่า
แอปเขาดีจริงว่ะมาใช้ดีกว่าโหลดมาใช้เลยโหลดมาใช้เลย จะรออะไรอยู่ล่ะเพื่อนๆ โหลดได้แล้ววันนี้และตอนนี้ Knock Lucky
เอ๊ะโอ้โหไหนเนี่ยเฮ้ยเฮฟวี่
โอ้
77อยู่นั่นโอ้
โอ้ว้าว
โอ๊ดเอ้ยเฮฟวี่สามบุรุษกำตูนมาต้อนรับเรา การปะทะได้17ครั้งสุดท้ายของเราเฮฟวี่โอ้โหเรามานอกโลกเลยเฮฟวี่ตัวเราแบบ gravity ติดลบอะ
โอ้ทำไมตัวมันถึงใหญ่โตมโหฬารภาษาไทยอย่างนั้น
เฮฟวี่ใช้สัมผัสได้นั่นคือบ้านของมันเป็นที่สิงสถิตสุดท้ายของมันเฮฟวี่มันเลยมีพลังมหาศาล
โอ้พระเจ้าตัวตอนแรกมันมีขนาดใหญ่ยิ่งกว่าบุรุษกับตุนเวอร์ชันใหญ่สุดอีกนะ
คือบุรุษกำตูดมาต้อนรับเราเฮ้ยบุรุษกำตูดชี้นิ้วไปนั่นภารกิจของเจ้า
ทำไมพวกเขาถึงไม่เคยลงมือเองเลย
เขาให้คำแนะนำเราแค่นั้นถ้าเขาลงมือเองเพียงแค่การดีดนิ้วทำให้เราแบบตายได้เลยนะเฮฟวี่
แค่เอานิ้วดีดเราก็หายไปจากโลกนี้แล้ว
เฮฟวี่ตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายที่เราจะสู้กับ Day17ตัวนั้นเฮฟวี่เราจะทำลายดาวของมันและทำให้มันหมดพลังสิ้นด้วยอำนาจเฮฟวี่
เราจะให้มันนั้นหายไปตลอดกาล
ลูกค้าไว้ใจเราได้เลยลูกค้านี่ลูกค้าสักกลับมาหาเราเลยเนี่ยคิดว่าเราปราบไม่ได้เธอเลยหนีไปแล้วเราก็ไปตามเธอกลับมาเรามาแก้มือให้เธอลูกค้าเตรียมตังค์นับตังค์ไว้ดีๆเพราะว่าเธอต้องจ่ายเราแบบมหาศาลแพงมาก
เป็นราคาเงินที่นับไม่ถ้วนเลยล่ะ
เพื่อความชัวร์ว่าลูกค้าจะไม่ตาย เก็บเธอไว้ในแคปซูลแน่
โอ้ฉลาดจังเลยพวกเรา
ถึงเราจะอยู่บนโลกจริงๆเราออกมาดูสิมันเป็นแค่ก้อนโลกกลมๆโง่ๆอันหนึ่งเฮ้ย
มันเป็นโลกจำลองที่สามบุรุษกับตุกเขาจำลองขึ้นมาไง
เพื่อให้เรามาสู้กับ Day17เราจะใช้โลกนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเราเฮฟวี่เอาล่ะเฮฟวี่เรามีกองทัพคนดูมหาศาลที่กดไลค์มาช่วยเราเฮฟวี่ไม่ต้องห่วง
ที่เขาจะมาร่วมในศึกสงครามชีพเป็นชีพตายของเรา
แปลว่าเราสามารถเรียกกองกำลังออกมาได้ไม่จำกัดและไม่อั้นเราไปคุยกับมันก่อนดีกว่าเฮฟวี่เราไม่สามารถเอาอะไรง่ายๆไปได้เฮฟวี่เพราะนี่คือนอกโลกเราต้องใช้บางอย่าง แกเดน
อู้
ขึ้นมาเจ้าล่ามแปลภาษาผี
ฉันถึงจะพูดอังกฤษไม่ได้แต่ฉันสามารถพูดภาษาผีได้
เฮฟวี่สื่อสารกับมันเลยฉันจะบินรอบๆตรงนี้ไปเจ้าคอยสื่อสารกับมัน
โอ้บดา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  มันบอกว่า มันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เรากับมันจะได้เจอหน้ากันมันจะทำให้เราหายไปตลอดกาลเลยคอยดู
นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไปสินะเฮฟวี่
ไม่ใช่เรา
ตกลงจะสู้กันใช่ไหมเฮฟวี่ถามมันว่าต้องการจะเปิดศึกหรือไม่
ไม่มันบอกตอนนี้ฉันได้เตรียมกองทัพของฉันไปพร้อมแล้วเพื่อมารับมือกับพวกแก
ได้เลยฉันก็เตรียมไว้เหมือนกันถือว่าเป็นมติแล้วจะสู้กันใช่ไหมตามนั้นเนี่ยยิงตอบโต้รอบหนึ่งไปแล้ว กลับโลกไปเตรียมกองกำลังเราให้พี่จำลงไป จำเลย <laughs> ส่งสามบุรุษกำตูดออกไปก่อนเลยให้พี่อยู่งี้ไม่น่ารำคาญออกไปออกไป ไปไปไปวิวไปบินเล่นนะสามบุรุษกำตูดอยู่งี้มันเกะกะเอาไปบินเล่นนอกอากาศไป <laughs> กลายเป็นบริวารของโลกแล้ว <laughs> มาเลย จะสู้กับกองกำลัง Day17ให้พี่พร้อมจะโบยบินหรือยังให้พี่
พร้อมแล้ว
เป้าหมายคือการทำลาย Day17ให้พี่ไปทำลาย Day17ให้พี่โอ้ยโอ้โห ว้ายเฮ้ยอะไรอะไรโอ้โหแหลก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 เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรออกมาให้พี่โอ้โห
โอ้โห
โอ้
มันคือ
กองกำลัง Day17เอ้ย
อ้าฉันขับยานนี้ไม่เป็น
เฮ้ยสู้กับยาน Day17เลยพี่ปิ้ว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 โอ้ยโดนยิงไงพี่ยิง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  ยิงยิงยิงล็อก โดนไปแล้วฉันโดน Day17ปล่อยกองกำลังออกมาให้พี่โอ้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 ไม่โอ้เฮฟวี่โอ้ยสละ ออกมาแล้ว โอ้โหเกือบไปแล้วถึงเวลาโบยบินแล้วยานใหญ่ของฉันโอ้โห สงคราม Star Wars ที่ชัดเลยยานใหญ่ออกมาแล้วเฮ้ยพี่
เยี่ยมเลย
ปิ้วปิ้วโอ้โหแตกแล้ว โอ้ยพี่อะไรจริงกันตรงนั้นนะไปสอยกองกำลัง Day17ให้หมดพี่ระวังขยะขับไปชนโดนตูดของสามมนุษย์กำตูดนั้นยานเราระเบิดเลยนะ เอาสินี่สงคราม Star Wars สู้กับกองกำลัง Day17เฮฟวี่อย่าปล่อยให้ยานของผู้ติดตามเราโดนถล่มมันแหลกสามมนุษย์กำตูดหรือแหลกไอ้พวกยานอวกาศเนี่ย
เฮ้ยโซเจอร์ฉันคิดว่าจะไปยิงลูกกระจอกมันนะทำไมเราไม่ยิงตัวแม่มันเลยนะ
ลองเข้าไปใกล้มันสิจะรู้อะไรเกิดอะไรขึ้นนะ
อุ้ยมันไม่มีตัวตน
จะต้องพังกองกำลัง Day17ก่อนนะพี่
ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ายานอวกาศจะขี่ยากอย่างนี้เทคโนโลยีเนี่ยนะ
นี่มันเทคโนโลยีนอกอวกาศล่วงสิ
ไม่โดน
ล่วงสิล่วงสิ ยานเรามันกระจอกงอกง่อยโอ้ยอย่าขับอย่าบินขับไปโดนดาวเคราะห์ โอ้ยโดนฉันโดน
ยานจะระเบิดแล้วสละ
ไอ้พ่นฉันพังไปข้างนึงให้พี่
ฉันลอยคออยู่กับอวกาศ
สามบุรุษกำตูดลอยกับอวกาศโอ้ยขับไปชนสามบุรุษกำตูด
ผลลัพธ์คือไม่เหลือ
ของพระเจ้ามอไวเราสามารถใช้ยิงได้3ที ล่วงไป1 ลำ2ลำ3ลำเฮ้ยโอ้โหมันมีอีกดาวหนึ่งไงพี่ตอนนี้สมุดของ
โอ้
Day17ออกมาจากดาวเคราะห์อีกดาวเคราะห์หนึ่งแล้วยานโคตรจะเทคโนโลยีเลยยิง missile ได้แน่นอนนี่สัมภเวสีหรือหนัง Star Wars เอาสิเอาสิอยากจะบวกเหรอยิงยิงโดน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 สิโดนโดนโดน โอ้ยโดนยิงยานนี้แข็งแกร่งฉันโดนไล่อยู่ มันไล่กี่ลำเนี่ยโอ้ โหไล่ทุกลำเลย
โอ้โหไล่มาเป็นดง
โอ้ ถ้าคนดูกดไลค์ตอนนี้กองกำลังเสริมคนติดตามจะเพิ่มขึ้นมากดเร็วกดเร็ว
ใช่แล้วรีบกดหน่อยก่อนที่พวกเราจะไม่รอด
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยโอ้โหยานมันล่ำเลย
กำลังเสริม
กำลังเสริมมาแล้วโอ้โหซอยแต่ว่านี้โอ้โหหนัง Star Wars ป้อมปืนยิงได้ทุกองศาบอกเลยยิงทุกองศาไปสมทบไปพี่ไปช่วยสนับสนุนบินคุ้มกันยานใหญ่ไว้ยิงครับโอ้โหหนัง Star Wars กันยานแม่ไว้พี่อย่ายานแม่ร่วงนะ เอาสิ แตกไหมโอ้ยช่วยกันยิงให้พี่เราต้องช่วยกันยิง
ฉันไม่ยิงแล้วฉันไล่ชน
เดี๋ยวยานก็แตกไปพร้อมกับยานเจ้าเอาไหมครับ บวกไหมครับ บวกไหมครับ จะบวกไหมครับ ชนเลย ตุ้ม สละชีพ ล่วงไปเลยเรียบร้อยล่วงแล้วได้ละหนึ่งลำยานของคนติดตามเรากำลังบุกเข้าหาดาวของ Day17แล้วเฮ้ยยานเดย์ผู้ติดตามสามารถปล่อยกองกำลังออกมาได้เรื่อยๆเฮ้ย นี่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 เอาไงครับล็อกเป้าแล้วนะครับอย่าเราผมล็อกแล้วนะครับอย่าหาเรื่องนะครับ เอาวินชนสามมนุษย์กำตัวเดียว
โอ้โหฉันเห็นระเบิดต่อหน้าต่อตาเลย
Day17จะเอาไงครับกองกำลังแกมีแค่นี้เหรอกระจอกมาก
อยู่นอกโลกทำได้แค่นี้เองเหรอ
เฮฟวี่กองกำลังเสริมมันมาอีกแล้ว
โซเจอร์ฉันยาฉันโลกอยู่บนดาวมันอะแล้วฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้ด้วย
อย่าไปล่วงบนดาวมันเฮฟวี่ อย่ามากระทืบทิ้งเลยนะยิงอะไรนะ โอ้โห
นิวเคลียร์
ยิงนิวเคลียร์กลางอวกาศคิดได้ยังไงเนี่ย โอ้โหระเบิดดาวทิ้งหนึ่งดาวยิงยานมันเร็วคนติดตามเราต้องช่วยกันยิงยานมัน โอ้ยเรียบร้อยยานล่วง Day17มีแค่นี้เหรอนี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับกองกำลังคนติดตามเราที่มหาศาลมาทั้งหลายรูปแบบหลายประเภทโจมตี ไป
เดี๋ยว
พี่ สู้ตาย <laughs> ยิงยานแม่ก่อนเลยเอาไงครับระวังยานแม่เฮฟวี่มีเยอะมากเราก็มีของเรา อย่าวิ่ง
เฮ้ยหลบหลบ
เข้าใกล้ยานแม่ไม่ได้เลยสามลำเนี่ย ยิงด้านล่างเอากดติดตามในพิธีการยิงทำลายลำแม่ไม่งั้นมันจะปล่อยลูกสมุนออกมาโอ้โห โอ้ยเรียบร้อย
โอ้ยยิงใส่ฉันยังไม่ทำอะไรเลย
โหอะไรข้างบนไหนพี่ ลุย สู้ตายเพื่อการปราบสัมภเวสีและเงินของลูกค้าต้องปราบ Day17ให้ได้เฮฟวี่ถ้าเราทำลายกองทัพนี้ได้มันน่าจะไม่มีพลังเหลือแล้วเฮฟวี่ถ้าเราพังกองทัพนี้ได้ฉันว่าพลังมันน่าจะหมดแบบแฟบเลยเฮฟวี่
แบบตัวหายแบบแล้วสลายหายไปเลย
ใช่มันปล่อยออกมาเยอะมากหลังๆเนี่ยมันไม่มีพลังเหลือแล้วตัวมันแดงแล้วเนี่ย
ถ้ามันน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดขี้เกียจด้วยมันปล่อยลูกน้องมาอย่างเดียวเลย
โอ้โหโดน missile
โอ้
โอ้ยังไม่ทันเจ้าเครื่องขึ้นเลยยิงเฮฟวี่ใช่ป่ะนะเรายิง support ด้านล่างไหมปืนต่อต้านอากาศยานเอาไว้ยิงพวกยานอวกาศโดยเฉพาะเอาสิยิงต่อต้านอากาศยานลำแสงจากนาซา ยิงโอ้โห
อาวุธลับที่นาซามาให้เรา
ยานเราล่วงไปด้วยหนึ่งลำ ล่วงมาลงมา สอยมันให้หมด สอย
โอ้
ไข่ดำๆล่วงลงมาเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยยานลำแม่ล่วงหนึ่งลำแล้วเราจะใช้ยานลำใหญ่นี้บุกเข้าหา Day17แต่ว่าเราต้องยิงทำลายยานคุ้มกันก่อนโอ้ยานแตกโอ้โห
โอ้พวกมันรู้ดีว่าเราคิดอะไร
อะไรเต็มไปหมดเนี่ยโอ้โหส่งมาสงคราม
อย่าแล้วแม่ของคนที่กดซับเราพังแล้ว
โอ้ยไม่ยานลำใหญ่เราพังมันยิงยานลำใหญ่ที่สุดของเราแตกได้อย่างไรพยายามยิงเลเซอร์อยู่แต่มันมาไม่หยุดเลยมันมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย เฮฟวี่มียานลำกลางของเราบุกเข้าไปใกล้ดาว Day17ได้แล้วแต่เราหยุดไอยานลำแม่ที่อยู่ตรงเราก่อนเลยมันขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วยิงลงมาใส่เราเนี่ย
สองลำเลยเนี่ย
ฉันทำได้แค่ยิงเลเซอร์เลเซอร์ฉันไม่น่าจะพังยานลำแม่ได้นะยานลำจิ๋วคุ้มกันยานลำแม่มันไม่มีเหลือแล้วมันน้อยลงนี่คือโอกาสที่เราจะบินเข้าไปหานี่แหละโอกาสที่จะเอายานลำนี้ยานที่ลำกระสุนเจาะเกาะเข้าไปหานั่นไงยานลำแม่ อุ้ยฉันพุ่งได้พุ่งได้โอ้โหนี่แหละที่ต้องการละ
แต่ทำอะไรตรงนั้น
ยา ต้มล่วงสิล่วงสิ
เฮ้ยโรเจอร์ยามันระเบิดแล้วอีกหนึ่งลำ
อีกลำเดียวพี่ลำนั้น
โรเจอร์จัดการมัน
จัดการมันไปไป ไปแล้ว ยา ยาจงแตกยา
อ้าว
โอ้โห เฮ้ย
แตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ยโอ้สวยงามเฮฟวี่ Day17บุกเข้าไปหา Day17เลยยานเราเข้าไปหา Day17แล้วเฮฟวี่เราต้องเข้าไปหา Day17ฟังแล้ว
แต่แล้วโรเจอร์ฉันจะเข้าไปข้างใน
จำ ฟิว เข้าไปในดาวมันให้ได้
โรเจอร์ฉันเข้ามาได้แล้ว
เอายานลงให้พี่คุ้มกันด้านล่างหน่อย
ว้าว
เดี๋ยวเราเอายานลงยานเราลงมาแล้วให้พี่
ตอนนี้ยานอวกาศกำลังคุ้มกันอยู่
เฮฟวี่ฉันสัมผัสได้ถึงแหล่งพลังงานของมันนั่นไงแหล่งพลังงานมัน ตีให้แตกเร็ว
เออ
เข้าไปนี่แหละแรงพลังงานมันสวดให้พี่สวดทำลายสวดถอดถอนแล้วทำลาย
อุ้ยโอ้ดะโอ้ดะโอ้เบยโยไม่ก็เบยเบยโยโยโยหมอมโอยโอยโอยอมเพียง
โอ้ย แรงพลังงานมันแตกแล้ว เฮ้ย
เอ้ย
มันหายไปแล้วโอ้ยเราชนะสงครามอ่ะ <laughs> แกแพ้พี่ดูมัน
เออ
ดูสภาพมันตอนนี้สิ
เอ้ยตัวเล็กน่ารักเยอะๆเลยเออไปกินอะไรอ่ะ
<laughs> มันงองแงมันงองแงหายไปแล้วพี่แกไม่มีพลังอำนาจอีกต่อไป
เออแกมันงอกง่อยแล้วเนี่ย
<laughs> ลูกค้านี่คือผลงานลูกค้าเราปราบมันได้เหรือลูกค้า
โอ้เธอบอกว่า เดี๋ยวเงินโอนทางบัตรเครดิตให้
โอ้อย่างนี้นี่เองลูกค้าทันสมัยไม่หัวโบราณแบบเราสินะ
โอ้โหโบราณแบบพวกเรา
เฮฟวี่แล้วเรา เงินเข้าอย่างเฮฟวี่
เขาแล้ว
โอเคกินไปได้ไม่เป็นไรอนุญาตให้กินเฮฟวี่แล้วเราก็สามารถปราบได้17ได้เร็วโอ้ยนี่ไงผลงานเรา
เออปราบได้แถมยังได้เงินด้วย
กว่าจะปราบแกได้นี่มันใช้เวลานานขนาดไหนรู้ไหมเนี่ยต้องใช้กองกำลังอย่างกับในหนัง Star Wars มายิงดาวแกเลยนะอย่าคิดจะแย้มกับนักปราบสัมภเวสีมืออาชีพอย่างพวกเราเอาล่ะคนดูถ้าชอบการปราบสัมภเวสีทั้ง3ตอนมาเป็นหนังเลยเป็น3ตอนการต่อสู้กับ Day17 ของนักปราบสัมภเวสีก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคอนเทนต์เจ๋งๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะจ๊ะ มีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook อย่าเข้ามาติดต่องานหรือมาติดตามข่าวสารมาพูดคุยมาเล่นหาเพื่อนกันได้นะจ๊ะอยู่ใต้คลิปหนอ วู
ไม่เหงาเลย
้เย้ชนะแล้ว